สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะโบ๊ทมีอุปกรณ์เสริม เอามาใช้นะคะ ดูว่าเสียงจะออกมายังไงนะคะโบ๊ทใช้ไมโครโฟนที่โบ๊ทเอาติดไว้ที่คอมพิวเตอร์แหละ เอามาเสียบใช้กับ iPad นะคะ บอกเทคนิคไงเผื่อใครจะสนใจเอาไปใช้บ้างคนที่ทำช่องนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนที่อยากจะหาสามีฝรั่งเนี่ยนะ หลายๆคนกังวลมากเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ แล้วก็ไม่คิดที่จะไปพัฒนาปรับปรุงตัวเองโบ๊ทแนะนำเลยว่าคุณเปลี่ยนใจไปเถอะ ถ้าคุณไม่คิดแล้วก็ไม่ลงมือปฏิบัติ บางคนอาจจะคิดแต่ไม่ทำ บางคนอาจจะคิดแล้วก็อยากแต่ก็ไม่ทำอีกเหมือนเดิม คุณถอยไปเลยนะคะ คุณไม่ต้องเดินสายผอเลยนะคะ สายผอเนี่ย ถ้าคุณภาษาไม่ได้นะ มันไปไม่รอดนะจ๊ะ ไปไม่รอด โดยเฉพาะหลายๆคนเนี่ยเข้าเว็บไทย แล้วในเว็บไทยก็มีภาษาไทยด้วยไง ก็ใช้แปลภาษาใช้ Google บ้าง ใช้เว็บอะไรก็ได้ที่แปลภาษานะ ถ้าคุณใช้เว็บแปลภาษา 100% เลย แล้วคุณก็ไม่ได้คิดจะไปพัฒนาเรียนรู้ศึกษาโบ๊ทไม่แนะนำเลยนะคะ แต่ถ้าคุณใช้เว็บแปลภาษาบ้างส่วนหนึ่งแล้วก็พยายามพัฒนาเรียนรู้ อันนี้โบ๊ทให้กำลังใจนะคะ สักวันหนึ่งคุณน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ พยายามเรียนรู้ต่อไปนะคะ ใครที่ตัดสินใจว่าเอาละฉันจะทำทุกวิถีทางว่าฉันอยากจะมีสามีเป็นต่างชาติเนี่ย ฉันต้องพัฒนาภาษาให้ได้นะคะ คุณเริ่มแบบที่โอ๊ตเคยเริ่มก็ได้นะ ไปเข้าเว็บแชทนะคะ เข้าเว็บแชทอื่นๆ ที่ไม่ใช่เว็บเดท เพราะในนั้นเนี่ยมีคนที่คุณคุยเยอะมากนะคะ ใครจะรู้อ่ะ อาจจะเหมือนโบ๊ทไง แชทไปแชทมาได้แฟนนะคะ ได้แฟน ตอนที่โบ๊ทก่อนที่จะเจอมิสเตอร์เนี่ยโบ๊ทก็มีแฟนจากในแชทเนี่ยแหละ ก็คบกันจริงๆจังๆ อยู่ 2 ปีเลยแหละ เป็นนักบินนะคะ คนนั้นเป็นนักบิน แต่ก็เลิกกันไปเพราะว่ามีเหตุที่ไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันได้ ใครอยากฟังไปฟังมีวิดีโอเล่าไว้แล้วนะ ไปฟังเอาเองนะ คุณเข้าไปในเว็บแชทเลยค่ะ คุณแชทไปก่อน ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะวิดีโอกับใคร คุณก็ไม่ต้องวิดีโอกับใคร ฝึกแชทให้ได้ก่อน พูดคุยโต้ตอบให้ได้ก่อน แล้วเมื่อคุณพร้อม คุณเริ่มที่จะมั่นใจแล้วว่าอะฉันพอจะคุยรู้เรื่องและแชทรู้เรื่องแล้ว ฉันอยากลองและลองมันต้องเป็นการทดลองไง เพราะถ้าไม่ลองก่อนจะรู้ได้ไงว่าเราจะกล้าไม่กล้า ฉันอยากจะลองคุยวิดีโอบ้างและ คุณก็วิดีโอเลยค่ะ แต่โป๊ดไม่ได้บอกนะว่าในเว็บแชทจะไม่มีคนที่ ในสายหื่นไม่ได้บอกนะมี คุณก็ต้องพิจารณาต้องระมัดระวังตัวกันเอาเองนะแต่การที่เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะแค่อยากแล้วก็ใช้อุปกรณ์ใช้โปรแกรมช่วยแปลนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยโป๊ตก็ไม่เห็นว่าจะทำให้คุณได้เจอคนที่เขาใช่ดีๆอ่ะเขาใช่แบบดีๆอ่ะเพราะคุณไม่มีอำนาจในการต่อรองคุณไม่ได้เข้าใจในภาษาของเขาไงหรือภาษากลางที่ใช้สื่อสารกับเขาเนี่ย ในระดับที่สื่อสารได้เงี้ย ก็จะทำให้คุณตัดสินใจที่ผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้นะแต่โบ๊ทก็ไม่ได้บอกว่าคนที่เขาไม่รู้ภาษาเลยแล้วเขาก็ใช้ เว็บแปลช่วยแล้วเจอคนดีมี ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่กึ๋นด้วยนะอยู่ที่กึ๋นพูดกันตรงๆเลย <laughs> อยู่ที่กึ๋นของแต่ละคนด้วยถ้าคุณไม่มีกึ๋น ก็อาจจะเจอในสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้าคุณมีกึ๋น คุณก็อาจจะเจอในสิ่งที่ดีก็ได้ไงดีที่สุดคือก็ต้องฝึกฝนและพัฒนาซ้อมมือนะคะ ถ้าคุณยังไม่อยากจะเริ่มที่เว็บเดทคุณก็ไปเริ่มที่เว็บแชทอย่างที่โบ๊ทบอกก่อนที่จะมาหาจริงจังถ้าคุณคิดนะว่าอยากจะมีผู้ชายที่เป็นต่างชาติเนี่ยมาร่วมเรียงเคียงหมอนกันเนี่ยนะคุณต้อง เริ่มฝึกภาษาอังกฤษให้ได้ก่อนนะจ๊ะเอาไว้คราวหน้านะคะคราวหน้าโบ๊ทจะเข้าเว็บแชทที่โบ๊ทเคยเล่นนะคะคือ Yahoo Messenger กับ MSN Messenger ให้ดูนะคะใครที่ได้ดูวิดีโอที่โบ๊ทแชทให้ดูแล้วในแชท IW อ่ะก็จะลองใช้อันนั้นไปก่อนก็ได้แต่เว็บอันนั้นระบบช้ามากอ่ะโบ๊ทใช้ระบบขัดใจในส่วนของเว็บ Yahoo Messenger กับ MSN Messenger โบ๊ทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ย เป็นยังไงนะเอาไว้ทำให้ดูแล้วกันถ้าคุณคิดว่าอยากลองดูอ่ะลองเลยค่ะลองเลยในมือถือเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเข้าได้แหละแต่โบ๊ทไม่ค่อยได้ใช้ในมือถือหรอกคือไม่ได้ใช้เลยดีกว่านอกจากไปข้างนอกก็จะใช้มือถือไว้เวลาเดินทางเฉยๆนอกนั้นก็จะใช้บนคอมพิวเตอร์เพราะสะดวกสุดนะคะส่วนในเรื่องของวิดีโอเนี่ยถ้าคุณไม่พร้อมคุณก็อย่าพึ่งวิดีโอนะอันนี้ในเรื่องของการฝึกแชทฝึกคุยนะใครที่ติดต่อแล้วก็พูดได้แล้วภาษาดีแล้วในระดับที่สื่อสารได้แล้วนะโป๊ตแนะนำให้คุณชวนผู้ชายที่คุณคุยกับเขาวิดีโอเลยตั้งแต่แรกๆเลยมันจะได้ไม่เสียเวลานะมีน้องคนนึงเขามาคุยกับโป๊ตส่วนตัวนะโป๊ตก็แนะนำเขาไปว่าไม่ต้องรอเลยเขาเข้ามาคุยกันถ้าคิดจะคุยกันเป็นแฟนจีบกันขอวิดีโอก่อนเลยดูก่อนเลยว่าเป็นตัวตนจริงๆหรือเปล่าเป็นคนจริงๆไหม หรือคุยกันรู้เรื่องไหมหรือยังไงให้วิดีโอก่อนเลยเราจะได้ตัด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 คนที่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ถูกโฉลกไม่ถูกสเปคไม่ถูกใจออกไปให้หมดไงนะคะอย่ารีรอนานเสียเวลาเดี๋ยวนี้เนี่ยคนร้ายเยอะคนดีก็มีแยะอยู่เหมือนกันก็ค่อยๆเลือกกันไปนะคะที่สำคัญภาษาอังกฤษนะคุณถ้ายังไม่ได้ก็ไปฝึกซะใครที่สนใจจะมาเป็นนักเรียนโอ๊ตยังรับอยู่นะคะเราจะต้องมาคุยกันเรื่องวันและเวลาก่อนว่าเราได้ตรงกันไหมนะเข้ามาในไลน์กลุ่มสอบถามได้ค่ะบอกเลยว่าเข้ามาเพื่อเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบอกด้วยนะว่าเสียงวันนี้เป็นยังไงดีไหมจุ๊บจุ๊บ